อีกด้านหนึ่งก็มีแต่ความเศร้าโศกเสียใจ สูญเสียคนรัก เข้าใจว่า คนรักได้สิ้นชีวิตแล้ว
เจ้าพี่ภราดร หมานชนี ถ้าหากเจ้าพี่สิ้นสวรรคตจริง ดวงวิญญาณเจ้าพี่จงรับรู้ ว่านันทยาคนนี้ จะจงรักภักดีต่อเจ้าพี่ภราดรเพียงผู้เดียว
ร้องไห้ร้องห่มหาผัวเก่า แต่เนื้อตัวกำลังจะมีผัวใหม่อยู่นี่เลยเหรอ
จุดนะ
ผู้หญิงสมัยนี้มันก็แปลก รู้ก็รู้ว่าเขามีคู่ครองอยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดที่จะยับยั้งชั่งใจ ยังจะหน้าด้านหน้าทนที่จะเอาผัวคนอื่นต่อหน้าต่อตาแบบนี้เหรอ
จุดเดี๋ยวนี้นะ ก่อนจะพูดอะไรออกมา ช่วยไตร่ตรองดูเสียก่อน ผู้ชมที่นั่งอยู่ที่นี้ ดูตั้งแต่ฉากแรก จนฉากนี้ก็รู้ ว่าเราเองนันทยา ไม่ได้ตกลงปลงใจ จะมีความรักกับกฤษดาเลยแม้สักนิด
อย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าไม่ได้ตกลงปรงใจ ทำไมไม่คิดที่จะปฏิเสธไปแล้ว
ประทานโทษด้วย องค์กษัตริย์ทรงบดินทร์เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นประมุขแห่งแผ่นดินนี้ตรัสสั่งอะไรแล้วก็ไม่มีใครขัดได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ ก็ไปทูลขอกับองค์ทรงบดินทร์แล้วกัน
ปากดีนะมึง
เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณนะคะ อะไร
นี่เขานั่งตั้งแต่ฉากแรกเขารู้ หนูต้องการผัวเขาไหมคะ ไม่ได้ต้องการใช่ไหม
เอ๊ะเขายังอ้างว่าต้องการผัวเขาเนี่ย ฮะ
หนูไม่ได้ต้องการผัวเขาขอบพระคุณนะคะ
แหม ไม่ต้องการแต่ยังนั่งงึกๆเลย ไอเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นานละทยา
สโรชินี
กิเลสคงชีนชินชาแม้มาทำหน้าตาสดชื่น
จุดนะ
แต่ก่อนเคยรักกับพาระดอนกลับเดินร้อนขาดคง
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เดินมาอีกคนนึงแล้ว
ใครเว้ย
คนเนี้ยไม่รู้ผัวใคร อ๋อ คุณอารมณ์
คุณอารมณ์คุณอารมณ์
นะคะ เชียร์หนูและเชียร์น้องแป้งวันนี้
นี่
เชียร์ทั้งคู่ขอบพระคุณนะคะ
แสดงว่าเป็นคนหลายใจนะเราเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะคะที่ ช่วยเชียร์คุณพ่อแล้วก็หลานสองคนที่มาโดยตลอดนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
วันนี้หนูขอตีกันหนึ่งวันนะคะ จะว่าอะไรก็ว่าไปได้สองร้อยแล้ว
แต่ก่อน รักกับพระดอนกลับเดือนร้อนพัดคง ไม่ได้พี่แม่มาเอาน้องเชื่อพี่เป็นของคนอื่นเขาเป็นคู่คิด คู่หา
เดี๋ยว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 
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าวมึงฟังก่อนสิ
ก่อนร้องว่า
เขาเป็นคู่คิด คู่ขา
คู่ขาก็ต้องทำแบบนี้เหรอ
คู่ขาเป็นแบบนี้ไหมแม่คู่ขาเขาทำกันอย่างนี้หรือเปล่า
แม่ไม่กล้าตอบเลย
เขาเป็นผัวขา ทุกคืน
อันที่จริง ฉันก็รู้
รู้ได้ยังไง
ไม่ได้ ปิดหู ปิดตา จะต้องแต่งงาน กับกฤษดา ก็ พระ บิดา หยิบยืน
ไม่จริง
ให้เป็นเมียตกเมียแต่ง ให้ เป็นตำแหน่งราณี มันเป็นตำแหน่งที่ดี ยิ่งกว่า สตรีนางอื่
ไม่อะไรอ่ะ
น
ทำไม
ฟังให้ดีๆนะเมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะเป็นคู่คิดคู่ขา
คู่คิดคู่ขา
จะร้องให้ฟัง ต้องทนเอาหน่อย คอยจนแย่ ยังไง มึงก็แพ้ ตัวยืน
นันทยา นี่มึงตอบกูเหรอ
ทั้งสอง กับการ ไม่พอใจซึ่งกันและกันอะไรจะเกิดขึ้น เป็นเวลาเดียวกันที่ โอ้โห อะไร เป็นไรอ่ะ
คืออะไร ตบหน้าเมียทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องตบต้องเป็นคนนั้น
ตอบผิดเหรอตอบผิดงั้นตอบไป
อะไรเนี่ย
เป็นอะไรอีกแล้ว
ก็บอกอยู่ว่าตอบผิดตอบผิด
ตอบผิดเหรอตอบผิดงั้นตอบใหม่
กูวายแล้ว
ก็คิดอยู่ถ้าเมื่อกี้มึงเสยมากูก็สอยแล้ว ไปอยู่นิ่งๆไป
ชอบ
อีหนูเป็นอะไรไหมหนูอ่ะ เป็นอะไรไหมเนี่ย
จุดเลยกฤษณา
เจ็บตรงไหนไหมล่ะ
แหมอีหนูเป็นอะไรไม่อีหนูนอกเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละแม่
เฮ้ย
เป็นอะไร
กฤษณา
เกิดเรื่องกับเราอะไรขึ้น
แบบนี้สินะ ชอบแบบนี้สินะทรงเดียวกันหน้าเป็น แบนเหมือนกันแบบเนี้ย
อีหนูถ้าหนูไม่เสริมมาก็แบนเหมือนมันเลย
ดีนะกูมีคางออกมาหน่อย
พระองค์ท่านกฤษดา
ที่พูดว่าแบนนี่หน้าหรือนมอะ
โอ้ยใจร้ายจังเลยอาสะพ้ายเนี่ย
อะไรแล้ว
ฮะ ยังไงก็ต้องเอาคนหนึ่งคืนนี้
ได้ มาคู่ก็ไหว
นี่ องค์กษัตริย์กฤษดาเพคะ
ว่าไง
เรื่องราวเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดเพราะเกล้าหม่อมฉันนันทยาเลยแม้สักนิด เกล้าหม่อมฉันไม่รู้เรื่องราวครั้งนี้ด้วย แต่ก็เอาเถอะ ครั้งนี้ มันเป็นครั้งแรกที่มันเกิดเรื่องแต่เกล้าหม่อมฉันนันทยาขอเตือน ว่าขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะถ้ามันยังมีอีกสักครั้งหนึ่งแล้วหรอก็ อีนันทยาคนนี้ ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
นัทยา
โอ้ ยเก่งจังเลยแหม เก่งอะไรขนาดนั้นอีเรื่องแค่ผัวชาวบ้านเนี่ยมันเก่งจังเลยฮะมันเป็นอะไรกันขนาดผู้ชายคนเดียวเนี่ยมึงหาเองไม่ได้หรือไงหาไม่คนสองคนมันไม่ได้หรือไงฮะไอเดียหมูคุ้มเป็นหมูเป็ดจะตายไม่ได้เหรอ
เออกูตามเข้าไปดีกว่าว่ะ อะไรอ่ะ
เสด็จพี่จะตามไปทำไมเพคะ
ก็ฉันขี้เกียจเถียงเธอเธอพูดขนาดนี้
เสด็จพี่ลูกอ่ะเสด็จพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเสด็จพี่รู้ไหมว่าหม่อมฉันเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจขนาดไหนเสด็จพี่ไม่เห็นใจหม่อมฉันเลยหม่อมฉันก็เป็นเมียหม่อมฉันเจ็บใจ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 ทำไมเสด็จพี่ไม่เห็นใจหม่อมฉันบ้างทำแบบนี้ได้ยังไงหม่อมฉันเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจ
ทำไม ทำไมอ่ะ เออมึงไปรักษาเถอะถ้าเจ็บขนาดนั้นอ่ะ เธอทำอะไรเนี่ยเธอกำลังชักใบให้เรือเสียเธอรู้ตัวไหม
หมายความว่าไงเสด็จพี่
ฉันยอมรับนะ ว่านันทยานั่นคือเมียอีกคนหนึ่งของฉันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำลงไป ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวฉัน ฉันทำเพื่อเธอ ฉันทำเพื่อลูก
ยังไง
บัดนี้เธอรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยลอบฆ่าพาราดอนจนพาราดอนผู้ที่เป็นพี่ชายนั้นตายลงไปเพราะฉันต้องการเป็นกษัตริย์ขึ้นปกครองแผ่นดินและเธอจะได้อยู่เคียงข้างฉันเธอจะสุขสบายพี่ฉันพาราดอนฉันจะฆ่า อะไร ไอ้กฤษดา